สวัสดีครับทุกๆคนที่เลือกสัญลักษณ์ไพ่กองที่หนึ่งนะฮะ เดี๋ยววันนี้พรหมไชยศรีจะมาทำนายสดว่า พรแห่งบนท้องฟ้าหรือพรแห่งพรหมลิขิตที่หลังจากนี้คุณจะประสบพบเจอนั้นจะเกี่ยวกับด้านใดบ้างนะฮะ โดยการสแกนไพ่ทั้งหมดทั้ง10ใบ อยากจะบอกแล้วก็ให้ความยินดีได้เลยนะฮะว่าหลังจากนี้ดวงชะตาของคนกองที่หนึ่งเนี่ย จะไม่ลำบากเหมือนเมื่อก่อนที่เจออุปสรรคแล้วก็วิบากกรรม ที่เราเคยทำความดีเคยสร้างความดีเคยสร้างบุญกุศล เคยเข้าหาแต่สิ่งดีๆนะฮะหลังจากนี้เนี่ยคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของเงินเก็บ ในเรื่องของการงานตำแหน่งการงานและดวงไปถึง นะฮะ การที่ดวงชะตาจะถูกเปิดขึ้นให้อุดมสมบูรณ์แล้วก็ดีกว่าเมื่อก่อน แล้วก็อาจจะมีดวงดีในเรื่องเกี่ยวกับบุคคล ไม่ว่าบุคคลไหนที่จะเข้ามาใกล้ชิดเราหลังจากนี้ จะเป็นบุคคลที่อุปถัมภ์เราในทุกๆเรื่องนั่นคือการประทานพร ถ้าเกิดจะสรุปง่ายๆนะหลังจากนี้เป็นต้นไปพรที่คุณจะได้รับนั่นก็คือ 1พรที่ตัวคุณเองนั้นสามารถขจัดปัญหาให้กับตัวเองได้พรที่2เป็นพรที่นอกจากขจัดปัญหาแล้วเราจะได้รับแรงดึงดูดหรือพลังจักรวาลที่ดวงชะตาของเราจะดึงดูดแต่สิ่งที่ดีเข้ามาและจะมีพลังจิตที่จะสามารถมองเห็นได้ชัดเจนมากกว่าในปัจจุบัน ว่าอะไรดีหรืออะไรไม่ดีอะไรที่จะเข้ามาส่งเสริมหรือไม่ส่งเสริมแล้วก็เราจะมีความคิดจิตวิทยาแล้วก็ทัศนคติที่ดีมากกว่าในอดีตนั่นคือทัศนคติที่เรานั้นมีการรักตัวเองเพิ่มขึ้น มีความหมายมากเพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเงินเก็บหรือถ้าเกิดใครที่มีวิบากกรรมในเรื่องของเงินทองหนี้สินหรือปัญหากับคนรอบข้างพรหมไชยศรีอยากจะทำนายได้เลยว่าหลังจากนี้บุคคลเหล่านั้นหรืออุปสรรคเหล่านั้นก็จะห่างหายไปโดยอัตโนมัติ แต่สิ่งที่อยากจะให้คำแนะนำเลยนั่นก็คือว่าคนที่เลือกสัญลักษณ์ไพ่กองที่หนึ่งนั่นก็คือหลังจากนี้ขอให้เราปลงจิตปลงใจแล้วนำจิตใจตรงนั้นกลับมารักตัวเองคิดวางแผนให้กับตัวเองแล้วก็พยายามปรับตัวเพื่อที่เข้ากับสังคมแล้วก็ทุกๆช่วงของสังคมไม่ว่าสังคมอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นสังคมที่เข้ามาใกล้ชิดหรือสังคมการงานสังคมรอบข้างหรือสังคมที่ดวงชะตาของเราเองนั้นได้พาเราไปอยู่ใกล้เคียงเราสามารถที่จะประคับประคองได้แล้วก็อีกพลังงานหนึ่งที่หมอนั้นได้สแกนได้สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง ใครที่มีความทุกข์หรือที่จะเป็นคนที่อาจจะเจอวิบากกรรมที่จิตในปัจจุบันนั้นมีความ เหนื่อยล้าหรือความลำบากใจในสิ่งที่ถูกจากลาแล้วเกิดความผิดหวังเกิดความเสียใจในจิต หรือบางคนถ้าเกิดใครเป็นโรคแพนิค หรือว่าโรควิตกกังวลเนี่ยหลังจากนี้จะขอทำนายตามที่บนท้องฟ้าหรือพรหมลิขิตเจ้าชะตาจะให้พรเลยนั่นก็คือ คุณจะจิตใจดีขึ้นจะเบาบางลงแล้วก็ไม่ใช่แค่เบาบางอย่างเดียวนะฮะจะแข็งแกร่งขึ้นจะแข็งแรงขึ้นแล้วก็จะมีคน จะเป็นคนที่พลังงานดีๆแล้วก็จะมีคนเนี่ย เข้ามาช่วยเสริมโชคชะตาดวงชะตา ให้ปลอดภัยจากสิ่งเหล่านั้น และถ้าเกิดใครนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะสามารถขอพรต่อได้เลยเพื่อจะเสริมพลังและบารมีตรงนี้ขอขอบคุณนะครับ
ใครอยากตรวจดวงชะตารับคำทำนาย หรือการแก้กรรมกับพระยานพระแม่มหากาลี กับพรหมไชยศรีสามารถแอดไลน์มาได้นะครับ
สวัสดีครับผู้ที่ได้ตั้งสมาธิตั้งจิตแล้วก็ มีการจูนกับสัญลักษณ์ไพ่กองที่สอง เดี๋ยววันนี้พรหมไชยศรีจะทำนายนะฮะ จะทำนายสดเกี่ยวกับความหมายของไพ่ที่ได้หยิบขึ้นมาแล้วก็ได้สแกนทั้ง10ใบว่า หลังจากนี้เป็นต้นไปคุณจะได้รับพรอะไรจากบนท้องฟ้าบนท้องฟ้านั่นคือพรหมลิขิตหรือสิ่งที่เบื้องสูงนั้นจะประทานพรให้ไม่ว่าจะเป็นพรในด้านใดก็ตามนะฮะ ข้อแรกเลยนะฮะก่อนที่จะพูดถึงพรหรือที่จะทำนายพร อยากจะทำนายอดีตหรือทำนายเป็น General Reading Tarot ก่อนนะฮะว่า ไม่ว่าอะไรก็ตามที่คุณกำลังพบเจออยู่ณปัจจุบัน แล้วก็ไม่ใช่ที่แค่พบเจออย่างเดียว ไม่ว่าจะเป็นอดีตหรือการที่เรานั้นกำลังคิดวางแผนหรือ เป็นสิ่งที่เรานั้นกำลังตั้งความหวังให้กับตัวเองว่า ในอนาคตเนี่ยอยากมีสิ่งดีๆอะไรเหมือนที่เราเนี่ยเคยเจอในอดีตเนี่ยกลับมานะ แต่ละคนเนี่ยจะมีวิบากกรรมไม่เหมือนกันสักคนหนึ่งเลยนะฮะกองที่สอง นะฮะนั่นก็คือวิบากกรรมที่ จิตใจยังเจออุปสรรคอยู่ในบางเรื่อง บางเรื่องที่เรานั้น เป็นไปด้วยความอัตโนมัติของพลังจิตแล้วก็จิตวิญญาณแล้วก็ดวงชะตา แต่สิ่งที่อยากจะทำนายเลยนั่นคือขอทำนายในปัจจุบันก่อนว่าพรที่คุณจะได้รับบนท้องฟ้าหรือจากพรหมลิขิตของเจ้าชะตานั้นก็คือ พรที่เราจะมีแสงสว่าง ในการที่เราจะมีดวงตาที่มองเห็นชัดแล้วมีพลังจิตมีความรู้สึกที่เด่นชัดมากว่าเราควรจะ balance หรือ ขจัดสิ่งความลำบากใจออกไปยังไงแล้วก็เพิ่มพูนอะไรหรือจะเข้าหาสิ่งใดเพื่อให้ตัวเองมีความสว่าง นะ แต่สิ่งที่โดดเด่นมากเลยหลังจากนี้ที่สแกนได้นั่นคือเกี่ยวกับในเรื่องของโชคชะตาชีวิต แล้วก็เกี่ยวกับการเงิน ตำแหน่งของการงานหรือหลังจากนี้เราอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ นะหรืออาจจะเป็นคนรอบข้างที่เข้ามาใกล้ชิดเราเนี่ย จะเป็นคนที่อุปถัมภ์และก็ช่วยเหลือ นั่นคือสิ่งที่จะถูกประทานพรแล้วการช่วยเหลือนี้ไม่ใช่เป็นการช่วยเหลือที่เป็นธรรมดาเป็นการช่วยเหลือในด้านปาฏิหาริย์เพื่อที่จะขจัดความทุกข์ ขจัดความกลุ้มใจจนดวงชะตาของเราจะมีแสงสว่างมากขึ้น ถ้าใครมีโอกาสหรือมีความเชื่อในเทพพราหมณ์ฮินดูเนี่ย ถ้ามีโอกาสจะให้ไปขอบุญขอบารมีจากพระแม่มหากาลีและก็กับพระแม่อุมามหาเทวีพระแม่ทุรคาหรือในสายเทพสตรีนะจะมีโอกาสที่พระมารดาแห่งโลกจะประทานพรเพิ่มขึ้นในเรื่องของปาฏิหาริย์โชคลาภการเงินและก็อีกสิ่งหนึ่งด้วยถ้าเกิดคนที่เลือกสัญลักษณ์ไพ่กองที่สองเนี่ยใครที่กำลังเจอความสับสนหรืออาจจะเจอโชคชะตาที่ตอนนี้ปัจจุบันนี้ตัวเองมีความนิ่งเฉยเนี่ย โชคชะตานะฮะหรือบนท้องฟ้าหรือพรหมลิขิตก็จะประทานพรให้กับคุณสิ่งหนึ่ง นั่นก็คือเป็นสิ่งที่เราเคยสบายใจเหมือนในอดีต ถ้าเกิดในอดีตตรงไหนเราสบายใจเราเคยประสบพบเจอกับสิ่งที่ทำให้เรามีความภาคพอใจ พบภูมิใจหรือเป็นสิ่งที่ทำให้ดวงมีแสงสว่างถ้าเกิดใครที่ดวงชะตาเป็นอย่างนั้นอยากจะทำนายได้เลยว่าพรหมลิขิตจะถวายพรสิ่งนั้นให้กับคุณเพื่อนำสิ่งตรงนั้นมาสร้างพลังงานความแสงสว่างในปัจจุบันให้เราได้คิดได้ว่า ชีวิตหรือโชคชะตาของเราจะไม่ประสบแต่ความลำบาก บางคนถ้าเกิดใครเจอวิบากกรรมกับคนรอบข้างเรื่องการเงินหรือเรื่องโชคชะตานะสามารถไปขอพรกับพระแม่ได้นะฮะ และท่านก็จะประทานพรให้หลังจากนี้อาจจะไม่เกินปี2ปีหลังจากนี้ดวงชะตาของคุณก็จะถูกเปิดมากกว่านี้จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดาประจำตัวก็จะมีบารมีเพิ่มพูนมากขึ้นแล้วก็จะโดนประทานพรเพิ่มเติมมากกว่าพรหมลิขิตนั่นคือการที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทพเจ้าจะช่วยเหลือนะฮะนี่คือคำทำนายนะครับสวัสดีครับ
ใครอยากตรวจดวงชะตารับคำทำนายหรือการแก้กรรมกับพระยานพระแม่มหากาลีกับพรหมไชยศรีสามารถแอดไลน์มาได้นะครับ